เลยหลายองค์
คือตั้งใจว่าจะจัดให้ครบหนึ่งปี
อืม
หนึ่งปีก็มีห้าสิบสองสัปดาห์
อ่า
หรือห้าสิบสองพุธ
ครับ
อ่าห้าคูณสี่
อืม
ก็เป็นประมาณสองร้อย
อืม
สองร้อยชุด เพราะฉะนั้นท่านได้เห็นพระเบญจภาคีหนึ่งปี
ครับ
จำนวนถึงสองร้อยชุด ท่านก็ไม่มีทางที่จะหลงทางได้เลย
อ่า นะครับคือว่าหลักการในการดูพระเนี่ยว่าใช่หรือไม่ใช่เนี่ยนะ
อืม
อันดับแรกเลยเนี่ยต้องเคยเห็นของแท้มา อ่าพอเห็นของแท้เนี่ยแล้วก็รู้ว่าของแท้เนี่ยเป็นยังไงยังไงนะครับ
อืม
ซึ่งอาจจะไม่ต้องศึกษาไม่ต้องไปดูเลยว่าของของปลอมที่ทำเลียนแบบเนี่ยเป็นอย่างไรแต่ว่าเราดูอยู่กับของแท้ทุกวันทุกวันเนี่ยนะอ่ามันจะจำได้เอง
อืม
แล้วทีเนี้ยวันใดก็ตามเนี่ยไปเจอของที่ไม่ใช่ปนเข้ามาเนี่ยมันจะรู้เลย อ่ามันมันมันจะบอกได้ด้วยตัวเอง นะครับอันเนี้ยเป็น วิธีการฝึกที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดเลยก็คือดูจากของจริง
อืม
อ่านะครับก็นี่ก็จะมีพระเบญจภาคีเนี่ย อ่าห้าองค์นี้